บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพุธเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ เก้า ที่ข้าพเจ้านางสาวสิริพร ศรีบุญเรือง ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรเรสุ อัตราขัดชัด อัตตาคัจฉันตุเทเทตวา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุ สัคคโมขะทัง สักเคกาเมจรูเป สิริสิขะรัตเท จันตะลิเขวิมาเน ทีปะระเถ จะคาเม ตรุวะนะขะหะเน เคหวัตถุมหิ เขเตภุมมาจายันตุเทวา ชรัฐระวิสเม จักขะ คันทัพพนาคา ติ ทันตา สันติเก ยังมุมุนิวระวจนัง สาทโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนะสาโร อยัมพทันตา ธัมมัสสวนะกโร อยัมพทันตา ธัมมัสสวนกโร อยัมพทันตา บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสถิเมโหนตุสัพพทา มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุ วิวิหารติ กปิระวัตถุสมิง มหาวเน มะมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพพเวสัพพ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ สัทธหิ จโรกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะสันติปฏิทาโหนติ ภควันตังทัสสะนายะภิกขุสังฆจะ สัทธโข อตุนัง พุทธาวาสกายิกานัง เทวนัง เอตทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุ วิหารติ กปิระวัตถุสมิง มหาเวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิง ปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพพาเหวะ รหัต อรหันเตหิ สัทธหิ สโรกาธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปตติโหนติ ตตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะ ภควาเตนุปสังกเมยามะ อุ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัญเจจะกะ คาถาภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะภารวาปุระโส สัมมิติตัง วาพาหัง ปาสาเลยะ ปสาริตังวาพาหัง สัมมิเชยะ เอวเมมะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิตา ภควโตปุระโต ปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทวตา เอกมตัง อัฏฐังสุ เอกมตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโย ปัสสาวะ นัสมิง เทวกายาสมาคตา อัคตัมหะอิมัง มัทธะ ธัมมะสมะยัง ทิขิกาเตยะเตวะ อปราชิตสังคันติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อาภาสิ ตรัตตรัตตะภิกขโว สมาทหังสุง จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สรถีวะเนตานินิคะเหตวา อินทริยายานิรักขันติ ปันทิตาติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีรังเชตวา ปริคัง อินทขีรังหนหัจจะมเนชาเตจรันติสุทธาวิมัต วิมาราจักขุมะจักขุมตาสุทันตาสุ สุสูนาคาติ อัฏฐโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติ อาปายภูมิง ปหายามานุสังเทหัง เทวกายังปริปู ริสันติติ อัฏฐโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภูเยนะภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุ เทวตา สันนิปติตาโหนติ ตถาคาตะคตัง ทัสสยายะภิกขุสังฆจะ เยปิเยภิกขเว อเหสุง อติฆมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตตัมเตสัมปิภควาตานัง เอตะ ปะมะ ระมาเยวะเทวตาสันนิ ปติตา อเหสุง เสยยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเต ภิกขเว ภวิสันติ อนาคตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควาตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติ ปติตาภ ภวิสันติ เสยยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิขิสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิกิตะยิสมี ภิกขเวเทวะเทวกายานัง นามามิเทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามิ นามามิ ภิสุนาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามิติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะภะคะวา เอตสะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะ ภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา สิริคัพพรัง ปะหิตตา สมาหิตา ปุถู สีหาวะ รัตดีนารัตดีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนะสาพุทธา วิปัสสันนะมนาวิรา ภิญโญปัญจสเต ยัตตวา วเนกปิระวัฏเว ตโตอามัญย ยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกาตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอตัปปะมะกะกรุง สุตวาพุทธสะสาสนัง เตสัมปาปุระหุญาณัง อมนุสานะทัสสนัง อัปเปเกสตะมัทธขุง อาหัสสังอัฏฐ สัตตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุงทิสา สัพพาพุ พุ พุทธาละอหุงตัญจะ สัพพังอภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตายิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตตะยิสมี คิลาหิอนุปุตพโรพโส สัตตสะหัสสาวะยักขาคุมมากปิระวัฏฐตะวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโน โทธามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังชะสหสาเหเหมะวตายักขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโน โทธามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สาตาคิ ติ ติสหัสสายักขานานัตตวันโนนิวันโนวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อิเจเต โสหสะสหัสสายักขา นานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ภุมพิโรราชคหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนัง ภิญโญนังสตะสหัสสัง ยักขานังปยิปุ ปาสติ ภุมพิโรราชคหิโก โสปาคาสมิติงวนัง ปุริมัจจะทิสังราชา ทัตตรัตโถ ป ปสาสติ คันทัพพานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ทักขินันจะทิ ทิสังราชาวิปูโห ตัปปะ สะสาสติ กุมพันธานังอภิปติ มหาราชมหาราชายสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจะ ทิสังราชาวิรูปโข ปสาสตินานาคานังอธิปติ มหาราชายายยาสัสสิโส ปุตตปิสัตตะสะ ตัสสะ พหโวอินทมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อุตตรัญจะ ทิสังราชา กุเวโรตัปปะ สาสติยักขานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตะ ตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ปุริยะปุยิมะ ทิสัง ทัตตรัตโถ ทักขิเนนะวิรุหโก ปัจฉิมานะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจะ ตุโรทิสา ทัส ทัตทันละมานาอัตถังสุ วเนกปิราวัฏเว เตสังมายาวิโนสาธา อาคูวิญจนิกาสถา มายากุเพน ทุเว เพนทุ วิ วิจะ วิโตสหะ จันทโน กามเสโถจะ กินนุพันธุ นิ พันธิคันธุ จะ ปานาโทโอปมัชโชมัตมัจโยจะเทวสูโตจะ มัตตริจิตตเสโน จะคันทโพ นะนะ นะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรู สุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชาโนคันธพา สหราชุพิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนา นาภาษานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมพ รัสสะตราอาคูปายาคาสหยาติพิ ยามุนะมุนา ทัตตรัฏฐาจาอาคูนาคายสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพา ทิชาปักปักขิ วิสุทธจักขูเวหายสาเต วะมะ มัชฌปตา จิตตลา สุปันนาอิติ เตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโต เขมมะสากิโพโพโท สันหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปนาสระนะมะกังสุพุทธัง ชิวา วชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสสิโนการกัญชา มหพิสมา อสุราทานะ เวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโท นมุจีสหสตัญจะ ภริปุตตานังสัพเพว เวโรจะนามกาสันในหิตวา ภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุง สามโยธานิ พัททันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตเตโชวายโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโม จะยัสสา สหเมตตากรุณายายิกายิกายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหารีจะอสามาจะเทเวยมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขตานิ ปุรักขิตวา อาคูมันทะพราหกา วสูนังวาทโวเสโท สักโกปาคะปุริทัสโท สัตเสเตทัสธากายาสัพเพทานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวา ชรมัคคิสิขาวิริริวะ อิริทกาจโรชาจาอุมมา บุพนิพาสิโน วารุณา สหธรรมาจะ อุจ อุจจุตาจะ อเนชกา สูเลย รุจิราอาคูอาคู วาสหเนสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขิทะขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูระหโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปทาปราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพมานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุหากรุมหาอรุณา อาคูเวคะนัสสาสหะ โอทา ตะขยหาปาโมกขาอาคูเทวา วิจักขณา สัทธามตาหารคาชา มิสกาจะยสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโย ทิสาสภิวัสติ ทัสเสเต ทัสทากายาสัพเพทานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โทธามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาสุ สุสิ ตุสิตายามา กัตถกาจะยสสิโน ลัมพิตวตกา ลามเสถา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคู อัฏฐาคู ปรนิ มิตา ทัสสเต ทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเต เทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามนะวเยนะอาคันฉุง เยจันเย สทิสาสหะ ปวุฒชะชาติ มัคขีรังโอคาตินนามนาสวัง ทักเข โมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมา ปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมันมัตโตสหะ สนังกุมารโรติโสจะ โสปาคสมิติงวนัง สหสพัมมโรกานัง มหาพรหมาพิติ ทติอุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสสิโส ทัสเสทัสเสถะอิสราอาคู ปัจเจกวัสวัตติโน เตฉันจะมัชตะมัชโตอาคา หาริโตปริวาริติริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเว เทเวสพรัมมะเก สารเสนาอภิกามิ ปัจฉกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะทะ พันธะทะ ราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรทะ มาโวมุจจิทะโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กันหะเสนัง อเปสยิ ปานินา ตาระมาหัจจะ สรังกัตตวานะ เพวรังยถา ปาวุสโกเมโค ธนายันโต สวิชูโก ตถาโส ปัจจุทาวติ สังกุโท อัสยังสวัสเส ตัญจะสัพพัง สัพพังอภิญญายะ วะวัคขิตวานะจักขุมา อโตอมัญญตยิ สัทธา สาวเกสาสาสเนระเต มารเสนาอภิกาตา เตวิชานาถภิกขโวเต จะอาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิปกามุง เนสังโรมัมปิ อินชยุง สัพเพวิชิตสังคามา พยาตีตา อายสิโน โมทันติสหภูเตหิ สวากาเตเชนะ สุตาติ